โลกแห่งความไม่แน่นอนคือพลังในตัวข้า ข้าคือความไม่แน่นอนได้ขานามของข้า Chen Uncertainty นี่เรียกพวกมันนะ เอาล่ะ วันนี้เราอยู่ในเกม Layers of Fear เกมผีสยองขวัญ ซึ่ง อ่าเขาอยู่ในปี สองพันสิบหกนะครับผม เก่ามากแล้ว ไป โอ้ยเสียงเพลงยังหลอนเลย ไป ไปกันเลย อุ้ยเค ไปโทษดีครับ เออ โอ้ มีกุญแจด้วย เปิดดู เฮ้ย <laughs> หน้าเด็ก ไป เอออ๋อเศษแก้ว เข้าใจเศษแก้วเหรอ ถูปัง เชือด ดีไหม ไม่อะ ไม่ไปแล้วกัน ควรให้ไปมากไปก็เถอะ บนหน้าแต่ละหน้าไม่ยังหลอนเลย ซื้อไปได้ไงวะเนี่ย บ้านหลังนี้ โอ้ ได้ด้วย โอ้ นาฬิกาพร้อมดังพร้อมมากเลยเนาะ อ่ะ วิเค เอาละ เริ่มแล้วมันเริ่มแล้วมันเริ่มมาแล้วทีละกลุ่มทีละ เรื่อยอ่ะ ภาพ วิ เลือดเหรอ คุณนั่งอะไรนั่งฟาดเหรอ ก็เรื่องอะไรจะไปที่หลังนะ ว่าถ้าไปตรงนี้ก็ คนได้เลยนะครับผม ได้อะไร ปั้นเหรออู้ เดี๋ยวใช้ได้ฮะ ให้เราทำอะไรอ่ะ โอ้โห ทางเปลี่ยนไปเลย เอาละมึงเอ้ยโอ้โหปิดประตูไล่หลังกูด้วยอ่าไป อุ้ยอุ้ย ฟ้าผ่าฟ้าร้อง อ่าออกไปได้ไหมไม่ได้ เราเปิดประตู ได้เปลี่ยนห้องด้วย โอ้โหย ไป ไปกัน เฮ้ย โอ้โหยเปลี่ยนเปิดประตู โอ้โหปิดประตูให้กูด้วยอัตโนมือนะมึงอ่ะ ดีเนาะ เก็บเลย รหัสแต่เราไม่รู้รหัสเลยอ่ะ โอ้จุดไฟได้ อู้ อะไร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  อ๋อมีรหัสตรงนี้ L แปดห้า แปดห้าเหรอ อ๋อหนึ่ง แปด ก็ห้า เดือน แอะ แปดห้าก็ถูกแล้วไม่ใช่เหรอ แต่อ๋อสี่แปดห้าหนึ่งอะไรเรา เออตากู ห้าปลดล็อก อะไรอ่ะ
The thought alone that the most beautiful piece of art doesn't have my name on it is killing me.
แปด
So, will you marry me?
อยากเยอะหน่อยนะครับ ขออภัยในที่นี้ด้วย ไป ไปกันเลย ไป ใครนั่งอยู่ด้วย ไปแล้วล่ะ วาง วางทำอะไร อุ้ยเหี้ย โอ้ย เอ๊ะ มึงนี่ รูปภาพแต่ละอย่างมึง ซื้อมาได้ไงเนี่ย ค่าเท่าไหร่เนี่ย เฮ้ย แม่งเอ้ย กูไปไหนต่ออ่ะ อ๋อ แต่บอกว่ากูลงไปอ่ะ แกเลยเว้ย เฮ้ย เท่ ปั้น โอ้ ปั้น จับเลย โอเค ได้กู มีหนูตายด้วย โทษอะไรทุกอย่าง ตกใจหมดแล้วเนี่ย ก็เหมือน อย่างแน่ นี่ ต่อกู อ๋อมีคนโยก โอ้กูหาตั้งนาน ไป ประตูบ้านใหม่ เอาเราตกกันได้ไงวะ ตอบ อ๋อ กู้ทาง อุ้ย โอ้ โอ้ยหัวใจกู อู้ อุ้ยหนูจิตจิต อุ้ยหนูทอด อร่อยเลย ย่างดิ หนูทอดไม่ได้ เยอะจังวะ แต่ก็อร่อยดีอะ ผัดเผ็ดอะ ไป ก็จะทำอะไร หรือเปล่า ได้ เข้าไปใกล้กองไฟเหรออุ้ย แกเฮ้ย อู้พลังจิตมันแรงเนาะ เอออ่ะ ต่อ โอ้ แม่งเอ้ย มาปิดกูเออดีดี โอ้ ให้ร้องไห้ทำเตียงเหรอ <laughs> อยากร้องเรื่องกันเนอะ <laughs> ซ้ายหรือขวา ขวาร้ายซ้ายดี ตึกล็อกอีก อย่าปล่อยกูไป ปล่อยกู ใจกูจะวาย อาหาร ก็ขอจบไปเพียงนะครับผม นี่นะขอขอเล่นไว้จบไปเพียงไม่ไหวขอพักแป๊บหนึ่ง ไว้จะมาเจอกันใหม่ครับผมที่ยา ก็อย่าลืม กดไลค์ กด subscribe และกดแชร์นะครับผม ถ้ามีเรื่องผิดพลาดประการใดๆขอโทษในนี้ด้วยครับผม ก็บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้า yeah.